สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ก็มาเตรียมตัวอาบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ต้นตำรับนะครับทุกคน เดี๋ยวเราอาบน้ำสักครู่นะครับรอเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อกัน เดี๋ยวเราก็จะเดินชมบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถเก่านะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นรถเก่านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นทรงเรือนไทยนะครับ ก็มีคนที่มาถ่ายรูปเยอะมากเลยครับทุกคน ปิดนะครับไม่ให้เข้า ต้นตำรับ ตอนนี้ก็เวลาหกนาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็ปิด เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถกันนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะออกจากที่นี่กันนะครับ แล้วก็ไปที่โรงเรียนอ่าสุนทรภู่นะครับ ไปดูงานกันนะครับทุกคน อันนั้นก็จะเป็นรถตู้ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปหาพี่ๆกันนะครับทุกคน ตอนนี้เขาก็ยืนรอกันเยอะมากเลย มาถึงแล้วคนเยอะมากเลยครับ
ถ้าภูมิใหญ่ก็ไม่ได้ห่วงเพื่อนข้างๆหรอกแม่งภูมิอยู่คนเดียว
ตอนนี้รอที่จะเอากระเป๋าขึ้นรถกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นก่อนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้คนก็แต่ว่าช่วงนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะกันแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะอยู่ที่นี่สักพักกันนะครับ ตอนนี้รถก็เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรออีกสักครู่เราก็จะเดินทางกัน ตอนนี้ก็รออยู่นะครับ พี่ๆก็ถ่ายรูปกันเยอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นกันนะครับ ทีแรกว่าจะขึ้นรถแต่ว่ารถก็ยังไม่ออกนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบแล้วอีกประมาณสามสิบนาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเล่นก่อน รถเก่าครับทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะวินเทจมากๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกวียนนะครับทุกคน เกวียน เป็นของเหมือนสมัยก่อนเนาะ เดี๋ยวรอขึ้นรถนะครับทุกคน แล้วก็จะเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศต่างๆนะครับ ที่ไปเที่ยวให้ทุกคนดูนะครับ ขอตัวก่อนนะครับทุกคน บาย